ตามล่าหาร้านนิตยาลูกชิ้นทอด อยู่ตรงข้ามหมึกยักษ์ใช่เนี่ยหมึกยักษ์อยู่นี่
ไหนบอกว่า
แล้วก็จอด แหม เฮียก้อยพามาจนได้ได้กินแล้วเว้ย
เดี๋ยว
ได้กินหมึกยักษ์แล้วเว้ยไม่ใช่ <laughs> เจอร้านหมึกยักษ์แล้วได้กินลูกชิ้นทอดไม่ได้มาร้านหมึกยักษ์ ไปซื้อเองไปรออยู่ในรถจะได้ไม่ร้อน ร้านหมึกยักษ์ ร้านหมึกยักษ์ แล้วก็ ร้านเขาจะอยู่ตรง ข้ามถนนไป
ไปกลับมาอยู่3 4 5
มาแล้วจ้า เจอร้าน
แต่ว่าเราถือหลาย
นิตยาลูกชิ้นทอดแล้ว ที่โทรมา
อ๋อสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ มากินลูกชิ้น
ก็ตอบ
วันนั้นกินอันนี้อร่อย อันนี้ลูกชิ้น หมูเนาะ
ตอนนี้วันนี้ทำชุบเอ็นไก่นะคะเหลือเอ็นไก่
หมูล่ะ
หมูหมดแล้วค่ะ
หมูหมดแล้วหมดเลย
จ้า
เอาเต้าหู้ปลาหนึ่ง
ได้แล้วก็ปลาหนึ่งนะคะ
แล้วก็ ไข่สอง
ค่ะ
เอาข้างล่างจะได้ไม่มีฝุ่น
อันนี้มาจากกรุงเทพเหรอคะ
จ้ามาจากกรุงเทพตั้งใจมากิน เอานี้อีกสอง อันนี้อะไรคะเนี่ย
อันนี้เป็นปลาแผ่นค่ะ เป็นปลาตัวนี้แหละค่ะแต่เอามาชุบแป้ง
ไม่เอาดีกว่าเอานี้อันหนึ่ง
อร่อยเหมือนกัน ค่ะ
ทอดให้กรอบๆแยกน้ำจิ้มนะ
ค่ะ ค่ะ
นี่มาเพื่อสิ่งนี้นะคะทุกคน บอกเฮียว่าจะขับรถพามากินหน่อย นี่นะคะ มาอีกแล้ว มาเพื่อสิ่งนี้ ใครมาพัทยาอย่าลืมแวะมากินนิตยาลูกชิ้นทอด อร่อยเลิศ น้ำจิ้มเขาเนี่ยแบบโอ้โห อร่อยเด็ด อร่อยเลิศแบบคิดถึงตอนเด็กๆอ่ะ <laughs> อร่อย แม่ค้าแบบ ผักเยอะมาก ลูกชิ้นทอดบุฟเฟ่ต์ผัก ก่อน
นี่มีช่องสามมาถ่ายรายการด้วยนะคะ
ที่นี่เหรอโอ้โห
ค่ะ
ออกช่อง3ด้วย ออกช่อง3ด้วย พี่ก็ลงในรีวใน Facebook พี่อ่ะ คนก็ เห็นเยอะเหมือนกันนะ เขาก็จะตามมากินนะ ดังใหญ่แล้วนะร้านเนี้ย น้ำจิ้มรสเด็ดจริง อร่อยจริง นี่คราวที่แล้วมาพักที่ดีวารีก็ แวะมากิน นี่ อร่อยเด็ดลูกชิ้นทอดนิตยา ออกวันนี้เหรอเพิ่งออกวันนี้เหรอช่อง3
วันที่9 เขาเพิ่งมาถ่ายรายการวันที่ 9 จ้า
วันที่ 9 ออกรายการอะไรอ่ะ ออกรายการจ๊ะป่ะ
ผู้หญิงยกกำลังแจ๋วช่อง3
อ๋อ เอาเขามาชิมเหรอชิม
เขามาถ่ายแต่ว่ามาหลายร้านเขามาตั้งกล้องอยู่นี่แหละ
อ๋อ
แต่เขาก็ไปถ่ายร้านอื่น
หลายๆร้าน ดังแล้ว <laughs> เนี่ยนะ
เขาถามเขาว่า
น้ำมันก็ใหม่ๆนะคะทุกคนเขาทอดให้ใหม่ๆ
เขา บอกว่าเขามีคนแชร์ไปอะค่ะ แชร์ไปเยอะ
<laughs> อร่อยเด็ดเดี๋ยวไปซื้อส้มตำด้วย
ค่ะ